ใจสั่น เจ็บหน้าอก หัวใจเต้นแรง เป็นโรคอะไรคะเนี่ย หลายคนนะคะ เขียนข้อคำถามมาถามพี่ปลาเลยค่ะ ว่ามีอาการใจสั่น เจ็บหน้าอก หัวใจเต้นแรง จะเป็นอันตรายหรือเป็นโรคอะไรไหมคะ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ มาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ อาการหัวใจเต้นแรงแบบนี้อันตรายไหมคะพี่ปลา เชื่อไหมคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่า อัตราการเต้นของหัวใจปกติแล้ว อัตราการเต้นของใจในขณะพักนะคะ ของคนทั่วไปที่ไม่มีภาวะโรคหัวใจจะอยู่ที่ 60-100 ครั้งต่อนาที แต่หากหัวใจเต้นเร็วกว่า 100 ครั้งต่อนาที จะถือว่าหัวใจเต้นแรงและก็เร็วกว่าปกติค่ะ คราวนี้มาดูเลยค่ะ อาการที่มักเกิดพร้อมกับหัวใจเต้นแรง อาการหัวใจเต้นเร็วอาจเกิดขึ้นเมื่อเนื้อเยื่อส่วนต่างๆในร่างกาย ได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ หัวใจจึงต้องทำงานหนักเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ อาการที่มักจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันได้แก่ 1. ใจสั่น 2. หายใจตื้น หายใจหอบเหนื่อย 3. วิงเวียนศีรษะหน้ามืด 4. เจ็บหน้าอก 5. นอนไม่หลับ 6. รู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยล้า แล้วก็ไม่มีแรงนะคะ เห็นไหมคะ อาการเหล่านี้สำคัญมากๆเลยค่ะ 7. อาจหัวใจวายได้ หากหัวใจเต้นเร็วมากเกินไป 8. เป็นลมหมดสติ 9. มีเหงื่อออกมาก พี่ปลาบอกเลยนะคะ เน้นและย้ำเลยว่า หากตัวเราเองหรือคนใกล้ตัว มีอาการหัวใจเต้นแรง ร่วมกับอาการดังกล่าวต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ อย่างไรก็ตาม อาการหัวใจเต้นแรงอาจเกิดขึ้นเดี่ยวๆ โดยไม่มีอาการอื่นร่วมด้วยก็ได้ค่ะ พี่ปลาคะแล้วหัวใจเต้นแรงเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะว่า หัวใจของเราที่เต้นแรงๆเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร อาการของหัวใจเต้นเร็วนะคะมักเกิดจากความผิดปกติของการกำเนิดกระแสไฟฟ้าหัวใจ หรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจ การนำไฟฟ้าหัวใจหรืออาจเกิดจากทั้งสองสาเหตุร่วมกันก็ได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติมีทั้งที่ไม่อันตรายและก็อันตรายด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีน เช่นชา กาแฟ น้ำอัดลมบางชนิด คาเฟอีนส่งผลต่อระบบประสาทอัตโนมัติ กระตุ้นให้หัวใจเต้นแรงขึ้น มีจังหวะการเต้นผิดแปลกไป และส่งผลให้เกิดอาการใจสั่น เวียนศีรษะ แล้วก็นอนไม่หลับนะคะ ข้อที่ 2 ภาวะเครียด ตื่นเต้น ตกใจ เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ตื่นเต้น กดดัน วิตกกังวล จะทำให้คลื่นไฟฟ้าหัวใจเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้หัวใจเต้นแรงและเร็วกว่าปกติได้ ภาวะนี้ไม่มีอันตรายแต่อย่างใดค่ะ ข้อที่ 3 ผลข้างเคียงจากการใช้ยาบางชนิด เช่น ยารักษาโรคหอบหืด ยารักษาโรคไทรอยด์ ยาลดน้ำมูกบางชนิด มีผลข้างเคียงทำให้อัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติ หรือกระตุ้นการทำงานของหัวใจนะคะ ข้อที่ 4 ภาวะร่างกายขาดน้ำและก็แร่ธาตุ เช่น โพแทสเซียม แมกนีเซียม พี่ปลาบอกเลยนะคะล้วนมีความสำคัญในการควบคุมอัตราการเต้นหัวใจ ดังนั้นหากปริมาณไม่เพียงพอจะส่งผลให้หัวใจของเราเต้นผิดจังหวะค่ะ เห็นไหมคะ สาเหตุต่างๆ หรือโรคต่างๆทำให้หัวใจของเราเต้นแรงได้ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำปี อย่าลืมค่ะ ต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเราพบสาเหตุผิดปกติเราจะได้รีบรักษา เดี๋ยวเรามาฟังสาเหตุของหัวใจเต้นแรงกันต่อนะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ ข้อ 5 มีภาวะโลหิตจาง เมื่อเม็ดเลือดแดงไม่สมบูรณ์ หรือมีปริมาณเม็ดเลือดแดงในร่างกายน้อย จะทำให้การขนส่งออกซิเจนไม่ดีเท่าปกติ ส่งผลให้หัวใจทำงานหนัก จะมีอาการหัวใจเต้นแรงและเร็วได้ รวมถึงจะพบอาการเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียและก็ซีด ข้อ 6 การดื่มแอลกอฮอล์เครื่องดื่มชูกำลังและการสูบบุหรี่ สารเสพติดในสุราและบุหรี่มีผลต่อระบบประสาท และอาจส่งผลให้อัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติ โดยเฉพาะถ้าสูบบุหรี่หรือดื่มสุรามากเกินไปค่ะ ข้อ 7 มีความดันโลหิตผิดปกติ ผู้ที่มีความดันสูงหรือต่ำ จะทำให้การสูบฉีดเลือดของหัวใจผิดปกติ ส่งผลให้บางครั้งมีอาการหัวใจเต้นแรงหรือเต้นรัวเร็วได้ ร่วมกับมีอาการปวดศีรษะวิงเวียน อันนี้สำคัญนะคะ ข้อ 8 ออกกำลังกายหรือออกแรงอย่างหนัก การออกกำลังกายจะช่วยกระตุ้นการสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆ ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แต่ถ้าใครออกกำลังกายอย่างหนักจนรู้สึกว่าเป็นไงคะหัวใจเต้นรุนแรง หรือหายใจแทบไม่ทันก็ควรปรับการออกกำลังกายให้เบาลงได้นะคะ อันนี้ต้องดูสภาพร่างกายของเราด้วยนะคะ ถ้าร่างกายของเรานี่ออกกำลังกายไม่ไหวเราก็ต้องพักอย่าฝืนค่ะ เพราะมันอันตรายมากจริงๆ ข้อ 9 มีความผิดปกติของหัวใจ เช่น ลิ้นหัวใจผิดปกติ กล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ หลอดเลือดหัวใจตีบตัน สาเหตุที่เกิดขึ้นกับหัวใจโดยตรง มักทำให้เกิดอาการหัวใจเต้นแรงและเร็วได้บ่อย อาจมีอาการหายใจลำบาก หอบเหนื่อยแล้วก็เจ็บหน้าอกร่วมด้วยค่ะ ข้อ 10 มีความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ ผู้ที่มีภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานมาก มักพบอาการหัวใจเต้นแรงและเร็วได้ ซึ่งเป็นผลมาจากฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ 11 สาเหตุอื่นๆ เช่นอายุเพิ่มมากขึ้น คนในครอบครัวมีประวัติโรคหัวใจนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ภาวะแทรกซ้อนของอาการหัวใจเต้นแรง หากเกิดอาการหอบเหนื่อยใจสั่นแล้วก็อ่อนเพลียเพียงชั่วคราว มักไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายใดๆตามมา แต่หากเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นบ่อย หรืออาการรุนแรงมากก็อาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายได้ เช่น 1. มีอาการหน้ามืดเป็นลมหมดสติ 2. เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ จนทำให้ผู้ป่วยนี้เป็นอัมพาตได้สูงถึง 10-15% ต่อปี ยิ่งถ้าผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน หลอดเลือดหัวใจอุดตัน ยิ่งเสี่ยงต่อภาวะหัวใจอ่อนๆ หัวใจหยุดเต้น หรือหัวใจวาย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเรามีภาวะผิดปกติแล้วเราไม่รีบรักษาแต่เนิ่นๆ อาจจะทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นพี่ปลาถึงได้บอกเสมอเลยว่าอย่านิ่งนอนใจนะคะ อย่าประมาทกับชีวิต ถ้ามีอาการผิดปกติหรือการเตือนมาแล้ว เราต้องรีบรักษาค่ะ เพราะเตรียมตัวของเราให้ปลอดภัยอยู่เสมอ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อพี่ปลาแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเราฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของหัวใจเต้นแรงว่ามันมีอันตรายหรือมีภาวะอะไรที่เราต้องรู้กันนะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ การรักษาหัวใจเต้นแรง หลังจากแพทย์ได้ตรวจวินิจฉัยแล้ว หากพบว่าอาการหัวใจเต้นแรงเกิดจากโรคก็จำเป็นต้องรักษาด้วยการควบคุมโรค ที่เป็นสาเหตุหรือมีส่วนทำให้หัวใจเต้นเร็ว เช่น การรักษาภาวะผิดปกติของไทรอยด์ การควบคุมความดันโลหิต หรือการรักษาภาวะขาดน้ำและแร่ธาตุ แต่หากเกิดอาการหัวใจเต้นแรงผิดปกติบ่อยๆ และเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลานาน จนเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน แพทย์อาจต้องรักษาโดยการลดอัตราการเต้นของหัวใจให้ช้าลง ด้วยวิธีดังกล่าวต่อไปนี้เลยนะคะ มาฟังพี่ปลาเลยค่ะ ข้อ 1 การรักษาด้วยการช็อกหัวใจแบบเจาะจง เป็นการใช้เครื่องช็อกไฟฟ้าอัตโนมัติทำให้การเต้นของหัวใจกลับมาเป็นปกติ มักใช้ในภาวะฉุกเฉินที่สัญญาณชีพไม่คงที่ค่ะ ข้อที่ 2 การกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก โดยการให้ผู้ป่วยไอ นั่งยองๆ หรือนำถุงน้ำแข็งมาวางไว้บนหน้า วิธีนี้จะไปกระตุ้นประสาทเวกัส ซึ่งสามารถชะลออัตราการเต้นของหัวใจได้ค่ะ ข้อ 3 การรักษาด้วยยาควบคุมจังหวะอัตราการเต้นของหัวใจ ทั้งรูปแบบยา การรับประทานและยาฉีด การใช้ยาถึงแม้ไม่ได้รักษาให้หายขาด แต่ก็ช่วยลดความรุนแรงลงได้ หากผู้ป่วยเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน แพทย์อาจแนะนำให้รับประทานยาป้องกันการเกิดลิ่มเลือดได้นะคะ ข้อ 4 การผ่าตัดหัวใจ ใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษาวิธีการใดๆ และเป็นผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องรักษาโรคหัวใจอื่นๆอยู่ เนื่องจากวิธีนี้เป็นการผ่าตัดเปิดหัวใจเพื่อกรีดทำลายเนื้อเยื่อ จุดกำเนิดคลื่นไฟฟ้าหรือเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับทางเดินของคลื่นกระแสไฟฟ้า 5. การฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจ จะทำให้การเต้นของหัวใจเป็นปกติได้ วิธีนี้จะใช้ในกรณีที่สาเหตุเกิดจากความผิดปกติของหัวใจ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ ที่สำคัญคือการป้องกันหัวใจเต้นแรงเร็ว เราทำยังไงล่ะคะเนี่ย 1. ควบคุมระดับไขมันและน้ำตาลในเลือด เพื่อป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆ ที่ส่งผลให้การทำงานหัวใจผิดปกติ 2. ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด 3. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่โดยเฉพาะผักและผลไม้ 4. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้หัวใจแข็งแรงและสามารถสูบฉีดเลือดเป็นปกติ 5. งดการสูบบุหรี่ 6. งดหรือจำกัดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ 7. จำกัดปริมาณการดื่มคาเฟอีนไม่ให้มากเกินไป 8. การใช้ยาประเภทต่างๆ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ ไม่ควรซื้อยามาใช้เอง 9. หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งเสพติดให้โทษและสารกระตุ้นทุกชนิด 10. หลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความเครียดและความกดดันต่างๆ 11. พักผ่อนให้เพียงพอ 12. รู้จักวิธีการผ่อนคลายความเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญเลยค่ะ เราต้องหมั่นตรวจสุขภาพของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ อย่านิ่งนอนใจนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติใดๆก็ตาม อย่าเดี๋ยวก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าอาการเหล่านั้นมันจะรุนแรงมากแค่ไหน ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish